อะไรครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ kuzgamer นะครับ กับเกม Slender Man นะครับ Map seven Street นั่นเองนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลา ห้าทุ่มแล้วนะฮะ อ่า บอกทำไมครับ กลัวไม่รู้ว่าดึกนะ <laughs> โอเคนะครับผมก็นะ เกมเราจะมาเล่นเกมหลอนๆกันตอนกลางคืนแล้วกัน อยากจะรู้มันจะเป็นยังไงเหมือนกันนะนะ ปกตินี่ cast Slender Man นี่ผม cast ตอนกลางวันนะเนี่ย วันนี้วันนี้จะลองดูตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้เราก็นอนแองแมงอยู่กลางถนนเลยนะ แม่งไม่รู้เป็นบ้าอะไรนะ โอเค collect all แปด page นะฮะ เออ มา อ่า มา เฮ้ย วิ่งได้เลยเว้ย <laughs> มันก็วิ่งได้อยู่แล้ว เฮ้ยเหี้ย ไฟแม่งดับไปสัสอ่า มาแล้ว นะฮะ ก็เกมนี้ก็เป็นเกมแนว horror นะฮะ เกมแนวสยองขวัญสยิวกิ้วนั่นเอง นะ เราก็ต้องพยายามหาอะไรพูดเยอะๆนะฮะ มันจะได้ไม่ตกใจนะ ลดความกลัวของเราไปได้นิดนึงนะฮะ ยิ่งน่ากลัวแม่งยิ่งอยากเล่นครับจริงๆนะฮะผมนี่คือวิถีชาวไทยนะ โอเค แล้วก็วิ่งมา นะ ทีนี้ก็ เอาละ กูเริ่มรู้สึกแล้วนะฮะว่ามัน ว่าว่ามันไม่ค่อยดีละนะ เยี่ยมเจอแล้ว นี่แหละกระดาษแผ่นแรกของเราอะ เยี่ยเช็คจัด ได้ไปแล้วนะฮะ อ่า โอ้ย เริ่มมีเสียงปุ่มแล้วนะฮะ เสียงเบสดังเข้ามาในหูนี่นะฮะผม โอ้โห แม่ง อ่า อาจจะมีตัวอะไรตุ้งแช่มานี่นะฮะ ก็ต้องระวังไว้หน่อยนะฮะ อย่าให้คนแก่เล่นนะเกมนี้ เดี๋ยวจะหัวใจวายด้องไปซะก่อนนะ ก็ต้องหันซ้ายหันขวาครับ เผื่อจะเจอมันบ้างนะฮะ โห ยิ่งแม่ง ยิ่งรู้ว่าจะเจอนี่แม่งยิ่งยีบรีบหันเลยนะ พอมันอยากเจอนะผมแม่งมันท้าทายนะ รู้สึกว่ากูเปิดพัดลมอยู่ทำไมแม่งเหงื่อไหลนี่ก็ไม่ เออละละ เจอแล้วครับ เจอแล้ว หลับตาวิ่งไป ไอสัตว์ไม่ใช่เว้ย มันเป็นแอร์ครับ เมื่อ Slender Slender กูไม่กลัวไอ้เหี้ย นั่น เจอแล้วนี่สองเพจแล้วนี่ครับผมสองแผ่นนั่นเอง นะ ไหนไม่เห็นมีเลยโถแม่งกิ๊กก๊อกกะโหลกกะลากองแก๊งนะฮะ นะ มาละเสียงเสียงส้นตีนเนี่ยนะฮะ จะดีนะอัลละอัลลูลูลูได้สามแผ่นแล้วอะโอ้พาแล้วเล่นไอ้ Slender ธรรมดาเนี่ยผมเล่นแม่งได้สองแผ่นเองนะเนี่ย โหคราวนี้แม่งกูเมฟครับกูเมฟนะฮะ ก็ชิวครับชิว ก็เมียกะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจอละเริ่ม ไม่มันอยู่ข้างหลังกูเมื่อกี้กูเห็นแวบหนึ่งไง ฮูโจนะเอ้าเฮ้ยเห็นแล้วนะฮะทำไมมันไม่บึ้งเลยครับอ๋อมันปอดเนี่ยมันกลัวเราเลยฮะโอ้แม่งไม่กล้าหันมาเอ้ยไม่กล้ามา ไหนไหนโอ้โหแม่งกูหันไปนี่ก็ไม่เจอเนี่ยอัลละเจอแล้วมันส่องสว่างอยู่ทางนู้นน่ะโอเคแล้วก็วิ่งไปวิ่งไปใจเย็นๆอย่าใจร้อนเนี่ย อะไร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 ฮะน่าจริงวิ่งมาดิอุ้ยอุ้ยเหี้ยแผ่นดินไหวเลยมึง เฮ้ย เฮ้ยอย่าแผ่นดินไหวสิมันไม่ดีนะมันไม่ดีต่อสุขภาพอะ ฮะ มาละได้สี่แผ่นแล้วเว้ยมาได้ครึ่งทางแล้วอุ้ยมึงจะมาตรงนู้นทำไมล่ะนี่ อัลละห้าแผ่นแล้วเว้ยโอ้โหแม่ง ชิวครับชิวขี้เลยครับโอ้โหแม่ง มันจริงๆนั่นมันมาแล้วมันเริ่มมีปีกสังขยงออกมาแล้ว โถเว้ยมึงก็มีปีกมาแค่นั้นแหละวะโถ มาดิโอ้โหมาดิแม่งปอดแล้วปอดแล้วโอ้นะ วิ่งไล่จับกับกูก็ได้เนี่ยมาโอ้ สะทู่น่ะอยู่สะทู่น่ะ you know you know ควยมึงเล็กอ่ะอ้าวเยี่ยมวิ่งไปอ่ะ โหแม่งมันไม่บึ้งเลยครับมันมันไม่บึ้งครับสงสัยมันกลัวอัลละแผ่นนี้เจอแล้ว อันนี้เท่าไหร่วะหกครับหก อ่ะ ไม่กลัวแล้วเว้ย นี่เกมเชี่ยอะไรไม่รู้กองแกงครับกองแกงครับ Seven Street นี่นะลองไปหาเล่นได้นี่ เออ ก็เป็นอะไรที่โอ้ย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 มันมาแล้วมันเริ่มใกล้แล้วเว้ยเฮ้ย เออ มันไม่บึ้งอะฮะมันไม่บึ้งนะฮะมัน หน้าตามันยิ้มแย้มแจ่มใสนะมันไม่บึ้งนะฮะ เออแล้วผมจะไปเอากระดาษอีก อีกอีกประมาณสองแผ่นนี้จากไหนล่ะ โอ้ยเหงื่อทำไมมันโตเต็มตัวไปหมดเลยเนี่ยฮะ เอ้ยเยี่ยมเจอแล้วแผ่นที่เจ็ดครับโอ้โหอีกแผ่นเดียวเท่านั้นโหกูจะได้เล่นเกมนี้แบบ เอ้ยเจอครบแล้วครับครบแล้วครบแล้วโอ้โหแม่ง ง่ายครับง่ายง่ายโอ้โหจริงๆเลยเนี่ยได้แปดเจ็ดแผ่นแล้วอีกแผ่นสุดท้ายเดี๋ยวเราต้องชาร์จแรงวิ่งไว้ก่อนครับ เราจะได้วิ่งเพ่นมันได้แบบสบายใจนะฮะ อู้ เอา อะไรวะ ไอ้ตุ๋ยเด็กหัดชักว่าวโอ้โหแม่งอะไรเนี่ย continue เหรอมี continue ด้วยครับ ถ้าโอ้ไม่เอาแล้วโอ้โหไอ้จิ๊บเป่งเอ้ยโอ้โหจะชนะอยู่แล้วอะ โอ้แม่งบุ้งขึ้นมาแวบเดียวเลยเนี่ยอืม ก็โอ้โหนิดเดียวครับโอ้โหนิดเดียวก็นะก็ก็ก็น่ากลัวแหละนะฮะผมแม่งมาบึ้งเดียวนี่กูอู้เลยเนี่ยอู้อู้อู้เลยนะโอ้ก็นะผมก็คลิปนี้ก็จบไปแบบง่ายๆครับ simple เลย simple เลยนี่ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ เอ้ยเดี๋ยวกันมีอะไรเนี่ย อ๋อมันมาเหมือนเดิมมาเหมือนเดิมก็นะก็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 จบไงเออไม่มีอะไรแล้วเนี่ยก็ไปละบาย